ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านอีกแล้วครับผมนะครับก็มาพบพ้อกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับ วันนี้เราจะทำการจัดส่งนะครับเจ้า SK 200-6E นะครับหรือว่า Mark 6ของเรานะครับนี่ นะครับ10 ล้อมาแล้วครับโอ้ วันนี้ทำไมได้คันใหญ่แท้
ช่วยขับล้อครับ
<laughs>
ช่วยขับหน่อยช่วยขับหน่อย
วันนี้ได้คันใหญ่มาเลย
จริงผมขับหัวลากเขาอยู่แล้วนะเขาให้ช่วยขับล้อ
อ๋อ
ชั่วคราว3 ปี
โอ้ชั่วคราว3 ปี
เมียเขาแก่แล้วเมีย เลิกกันไม่ให้ใครขับไง
ไอ พี่โก้ เดินไอเอสเเดินหน้าไปก่อน เดินเอสเดินหน้าไป พ้นหางพี่สอน พ้นหางครับ เฮ้ย ครับวันนี้ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนี้จะเดินทางไปอำเภอพระแสงครับ นะครับนี่ เดี๋ยวเราเดิน ตัวนี้ออกก่อนนะครับให้โล่งๆนะครับผม อันนี้ก็เด็กใหม่ครับ เบาสอนคนมักดากครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้วปลดตะขอออกปลดตะขอออก ปลดตัวเทิงที่ปลดตัวเทิงพี่พ่อหน่ะปลดตัวเทิงเนี่ยนี่มองมือจับนะ ดึงเดี๋ยวดึงปลดออกโศกดึงขึ้น นั่นละนั่นละโอ้ยธรรมดาครับเด็กใหม่ครับเพิ่นมาเคยครับ บ่เป็นอย่างเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเอาแค่โต๊ะล็อกตะขอออกก็พอ นี่นะครับสินค้าของเราที่จะทำการจัดส่งนะครับ SK 200 YN09 ครับหรือว่า Mark 6นะครับถ้าเป็นชื่อเต็มๆเขาก็คือ SK 200นะครับขีด 6E นะฮะ YN09 นะครับตัวนี้ นี่สดๆร้อนๆนะครับนี่ พร้อมส่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ อันนี้เราทำสีให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงล่างนะครับตัวรถสีสันเก๋งบูมอาร์มอันนี้เราทำให้ท่านใหม่หมด สวยๆครับนี่นะครับตัวนี้เรารีวิวไปแล้วเด้อนะครับก็ FC ก็สามารถไปไล่ ชมเราที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าก็ได้ ฮะ คันนี้เลย
เดี๋ยวผมมาขึ้นให้ไหม
เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้น
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ได้มือ
สุราษฎร์นะ
สุราษฎร์ครับอำเภอพระแสง
นี่เป็นลูกค้าในบ้านครับ
นี่ได้มือโปรมาเลยครับวันนี้นะครับมือเอก นะครับพี่เขาขับมานานครับคนนี้ตอนนั้นมารับ60แล้วครับแต่เอารถเล็กมานะครับวันนี้ได้คันเบิ่มมานะครับนี่ครับสวยๆครับทำให้ด้านเสร็จสับเรียบร้อยช่วงล่างเต็มๆนะครับนี่ สวยๆครับเก็บทุกอโน ทำ ครับวันนี้ก็จะ นี่ เอาขึ้นนะเอาขึ้นนะบอกพ่อเอาขึ้น คนมาขึ้นเลย มันน้อย อ๋อวันนี้บทบาทการดูดากรถได้แก่บ่าวสอนครับคนเมืองดาก นะครับเราก็จะทำการจัดส่งนะครับก็จะเอารถขึ้นกันครับพรุ่งนี้ก็ ฟ้าสางที่อำเภอพระแสงนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่วัชรินทร์มากๆเลยนะครับที่ไว้ใจนะครับ กับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับได้ดูแลรถคันใหม่ของท่าน มีตัวเอียดอาด โอ้ มันก็แง่แขวแน่นะ นี่นะครับเหลี่ยมมั่งๆพี่น้อง ครับนี่ โทษโทษมือโบก
โอ้ยเดินหน้าขึ้นดิหลังมันอันตราย
พอเนี่ย
มานี่อีกทำไมไม่เดินหน้าหันหน้ามาเนี่ยเข้าใจแล้วมันอันตรายอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้เป็นแท็กเล็กครับแท็กเล็กขึ้นง่ายนะครับ กด ครับอันนี้เป็น22ล้อครับวันนี้เบอร์36นะครับเป็นอีซูซูครับ360แรงนะครับโอ้หนาไม้หนาไม้ นี่ ครับเย็นนี้ก็น่าจะเดินทางตอนคืนนะครับคุณลูกค้าบอกว่า6ชั่วโมงถึงนะครับ6ชั่วโมงถึงนะครับคุณลูกค้าก็มี รถพ่วงนะครับก็มาส่งที่ วิ่งของจากสุราษฎร์มาส่งที่กรุงเทพก็บ่อยนะครับ
หมุนรถมาหมุนมามันไม่ตกหรอกหมุนมาหมุนตัวรถมาก่อน พี่นี่มองเห็นตรงนี้
โอ้แท่นเตี้ยสวยครับ
มาชุดนึงอ่ะ พอแล้วกันเนี่ย ทีนี้มองเห็นเนี่ยว่าเขาจะเดินมาแบ่งกิ่งไม้อ่ะมันจะไม่หล่นมันจะไม่เสียวอย่างเงี้ยพี่จะเสียวตายนะ
นี่ ต่อไปต่อไป
ไม่ดูไม้อ่ะ
นี่
เสียว ไปเลย ไปดูนิดนึงพี่ว่าดูแบ่งไม้ก่อน
แต่ก่อนแกขับแมคโครนะครับพี่เล่าให้ฟังว่าแกขับแมคโครอยู่หลายปีครับ แล้วก็มาขับ10ล้อ แล้วก็มาขับเทรลเลอร์ วันนี้เลยรถใหญ่มาเลยเที่ยวก่อนมา10ล้อนะครับบอกว่าวันนี้ก็เลยให้มาอีกซอยหนึ่งนะครับ จะได้เลี้ยวง่ายนี่ ครับตอนนี้ครับเป็น SK 200นะครับอ๋อลืมบอกคันนี้ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,850,000 บาทนะครับราคา 1,850,000 บาท นะครับตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่เสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้ นะครับนี่
เดินมาก่อนเดินตรงก่อนเดี๋ยวเพิ่งเลี้ยวเดินตรงมาอย่างนี้เดินตรงมาตรงมาตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาตรงมาตรงมา ไปเองอีกมาอีกมาอีกไม่เลี้ยวเลยตรงเลี้ยวมา เอาวิ่งกลับอีกตรงนี้ ไม่พอดีไม่พอดีอ่ะ
มันเลื่อนสีมั้ง
เราไม่จุดไปผมไม่รู้ก่อนไปแล้วเห็นมันตรงมันไม่ตรงลายไม้อ่ะ
อ่ะ
ถอยตรงไปเลย
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวไหน
พอ เดี๋ยวพี่ออกมาหน่อยอันเนี้ยนิดนึงฝั่งไหนครับ เดี๋ยวนะ ดันตัวโน้นดันตัวโน้นไปข้างหน้าดันฝั่งทางซ้ายมือไปข้างหน้า นิดนึง พอโอเคตรงเลย นิดนึง ดันเข้ามาอีกพยายาม ไปอีกนะครับ เออมาดิ เอานะ พอ หมุนไม้หน่อยหมุนไม้หน่อย หมุนมาหมุนมาขอร้อยโซ่ก่อนร้อยโซ่ไม่ได้
ไปขึ้นไปร้อยโซ่ช่วยพี่เขา ไอ้สอน นี่นะครับก็ เป็นว่าขึ้นรถนะครับต่อไปก็จะเป็นการรัดโซ่นะครับเพราะว่ารถใหญ่นะครับเดินทางไกลเราต้องทำการ รัดโซ่เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสงนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเด้อนะครับขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับพร้อมงานบริการหลังการขายแบบนี้พร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้ใหม่นะครับนี่เรามีให้ท่านเลือกมากมายนะครับดีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแท้ๆ 100% นะครับส่วนคันนี้ก็จะเดินทางไปยังบางบอน5นะครับอันนี้ของเป็นของเสียทิวครับส่วนคันนี้เป็นของคุณพ่อนิเวศนะครับที่ก็รอเข้าคิวที่ทำการ ตรวจเช็คนะครับส่วน SH 2 SH 120 LC ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนั้นก็ยังไม่มีเจ้าของคันทั้งแถวนี้ยังไม่มีเจ้าของครับแต่ตัวที่ทำสีเสร็จแล้วมีเจ้าของพร้อมส่งนะครับนี่